นะครับ ไม่พาไปติดตามเข้าหมดแล้วนะครับเพราะว่าค่าเขาก็เยอะนะครับเกิดเรื่อง
สบายดีสาวท่าแขกสบายดี ขายผลไม้เมืองท่าแขกเริ่มมากอัลมอนด์พี่น้องเอ้ยอัลมอนด์ นี่นี่
อยู่เฮือนมีแบบนี้
บ่มีเลยมากระบกพี่น้องเอ้ยนี่มากระบก
มี มีแล้วฮะ
สุกหรือยังนี่แม่ค้านี่
สุกแล้ว
ซิมหรือบ่ตัวนี้
อืม
เท่าไหร่ราคา
หอมเนาะ
ซาบะ
สามบาทเนาะ
อืมหมากกระบก
เอาให้ซิมมาขอขอขอเลี้ยงเจ้า ซื้อผลไม้เลี้ยงสาวท่าแขกครับเจ้าซื้ออย่างก็
ชื่อมิ้น
ฮะ
ชื่อมิ้น
น้องมิ้นน้องมิ้นสาวท่าแขกครับขายนี่ครับ
น้องมิ้น
มากกระบกพี่น้องครับ ของฝากของตอนที่ทางเข้าท่าฝรั่งพี่น้องนี่ครับ
ของฝากของตอน
ใครมาเที่ยวก็ซื้อ
แขกมีแต่มัก
ซอเพลเนอร์ครับพี่น้องนี่ครับ
อืม
ไปได้เบาเดือรสชาตินะ
แซ่บเด้
มันหอมแล้วมันกรอบแล้วมัน
อืม มัน
มันดี ของฝากใส่ตะแคก
เอาส่วนหนึ่งนะ หอยก็มีครับเบาเตอ
อืมหอยหยังอันนี้
นี่ครับ หอยจูบแล้วครับหอยคมแล้วนี่หอยคัว
โอ้
หอยคัวพี่น้องอันนี้ขายด้วยไหมขายไง
อืมหอยขั่ว
สะละสิบพัน
ซื้อบางกีบเนาะหอยเลยหอย
อืมเอาเป็นทอกบ่นี่
เนี่ยแล้วสิบพันกีบครับพี่น้องครับ
ซื้อซอยแน่
ตอกหน้ายอ
อันนี้หมากหยังอันนี้
ๆหมักสมปล่อย
มาสมป่วยเนาะ
อืม
นี่สมพักเนาะอีเนาะ
เอาไปจี้ไผ่แล้วไม่
โดยส้มผัก
พักยังอันนี้ฮะ
ไว้เฮ็ด
อันที่
อันผัก
น้ำมนต์
หอมๆบ่
กาด
สมผักกาดเนาะโอ้
ใส่
โดย
พี่น้องเอ้ยกินกับปิ้งปลาแซ่บเนาะไหมคะเนาะ
น้ำหอมไปเฮ็ด นอกน้ำมันนะ
ผักกาดธรรมชาติ
อืม
โดย
โดย ถุงห้าพัน
จะเป็นตลาดน้อยครับอยู่ ด้านหน้าของท่าฝรั่งครับบ่าวเตอร์ครับ
อืมคักเดะ
ครับ
ตลาดน้อยๆแบบ
นี่แหละนี่ ประมาณอีกเดือนหน้าบ่าวเตอร์ครับหมดแดงแง่พอดีเลยนี่เดี๋ยวพอดีก้อยนะมันยังน้อยอยู่เนาะ
อืม มันสิเป่งพอดีเนาะ
ครับ
มันสิโต่ง
ฝนบ่ทันตก
ครับ
ฝนตกหัวละตรงละบาดนี้
โดย แต่บดแดงเริ่มมีแล้วไหมคะเนาะไม่ใหญ่เนาะ
มันตันใหญ่
ครับ นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องครับอาหารธรรมชาติอยู่ด้านหน้าท่าฝรั่งวังสีครามครับ
พวกหิมพานต์บ่
เศร้าบาท
แกะซิมหนึ่งก้อนนี่แกะซิมหนึ่งก้อนนี่แกะเลยแกะเลยนี่
โดย
อืม เดี๋ยวต้องเอาเอาอ่อนๆนิดนึงพี่น้อง มีน้ำจิ้มนำเด้
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงเอาอัน
เจ้าบ่จิ้มบ่
ท่านผู้ชมนะพอดีครับ
อืมอืมบ่แบบนี้อะคัก
มาแต่ว่าดูบ่
อืม <laughs>
เป็นไงครับบาเตอร์
อา อาต้องยั่วมา
พี่น้อง สิบพันกีบสามบาทครับ
โอ๊ย มาหวานแท้นี้ อืม
ลาแจ้ง
อืม อืม
เปรี้ยวอมหวาน
เป็นลมครับห้าพันคันมันห้าพันบาทนี่ตายบ่ได้กินนะครับชาตินี้
บ่ได้กิน
ห้าพันกีบอ๋อ
โดยห้าหมื่น
ห้าห้า
บ่แม่นห้าพัน
ห้าพันกีบ
โดย
ห้าพันกีบครับหนึ่งบั้ง อันนี้เดี๋ยวส้มครับอย่างใช่ครับพี่น้องครับเบิ่งหมักทั่วครับนะครับเบิ่งหมักทั่ว แต่กล้องบางเบอร์ที่บ่ค่อยนิยมเบิ่งหมักทั่วปานใดที่เบิ่งแม่ค้าครับพี่น้องนี่ครับ แม่ค้าคืออย่าง
ซื้อน้ำ
คือนั่งเอามือออกจากเอามือออกจากจนจังจนกูดเข้าหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผ่าบักกระบอกเยอะนะครับเพื่อจะได้หนึ่งถุงนี่ครับพี่น้อง
มันก็ได้แล้ว
เอาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่ะแม่เฒ่าเอาซาซ่าเด้อบัดนี้เด้อ
ข้าวบ่เป็นก็มือพาด <laughs>
แม่เฒ่าเอาซาซ่า จับบักกระบอกมา ปึ๊บเอาใส่ค้ามือประคองแล้วก็จับลงนะครับป๊อกป๊อกป๊อกสามป๊อก
อืม
สี่ป๊อกห้าป๊อกหกป๊อกเจ็ดป๊อกแปดป๊อกอะไรแบบนี้ มันบ่ได้ครับต้องเราจะดูจนได้ครับพี่น้อง เออฟันมือเจ้าของอยู่บัดนี้พี่น้อง โอ้ยหัวสะดอก นี่ไงนะครับนี่แล้วก็เอาออกมาใส่ถุงไว้นี่ นี่คือขั้นตอนของการผ่าบักกะบุกครับพี่น้องครับ และ ความยิ่งใหญ่ของตลาดแห่งนี้ นะครับ จะเต็มไปด้วยถนนแดง แล้วก็ขี้ฝุ่นที่ไง่ง่องนะครับ พี่น้อง
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าฝรั่งวังสีคามครับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวพี่น้อง มาเที่ยวมานอน รีสอร์ทแพลอยน้ำครับพี่น้องครับบรรยากาศในช่วงเช้าๆนี่น้ำใสตัวปลาบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นจะมีเรือคายักแล้วมีปลาให้เราส้มนะนี่ครับพี่น้อง สวยงามหลายครับ ช่วงเช้าๆนี่ คนก็ยังว่าหลายครับพี่น้องครับน้ำใสๆ ครับพี่น้อง
โอ้ยยิ้มใจก็เลยบุเป็นดอก
พี่น้องครับน้ำโคตรใสเลยครับปลาโตบักใหญ่ครับพี่น้องหลายแห่งครับพี่น้องนี่ครับปลาธรรมชาติที่ท่าฝรั่งเลยครับพี่น้อง
มันก็น่าจะมี เนื้อไก่หมูอ่ะเนี่ยมันน่าจะมีเนื้อไก่